เฮ้ยได้มันหลุด น่าให้มาโบกรถกันแน่เลยดูมือขาวเนี่ย
ยิ้มเลยนะ พี่สุวิทย์ปรับให้หน่อยดิให้มันชัดน่ะ
เป็นโรคหัวล้าน แดดไม่มีใส่หมวกหัวล้าน หลังก็ต้องปิดสี่คนแถวหลังสุดอะต้องปิดสี่คน
อย่าให้ไม้บังหน้า
เบ็ด สนามอย่างเงี้ยเบ็ดพวกรองเท้าอย่างเงี้ย มันจะจมสนามนะรองเท้านะ